กะทิ กระต่ายฮอลแลนด์ลอปหูตกที่ดูซื่อบื้อ วันๆเอาแต่กินกับนอน แอบซ่อนความลับสุดสยองที่เจ้าของไม่เคยรู้ จนกระทั่งความจริงถูกเปิดเผยผ่านกล้องวงจรปิด ทุกคืนเวลาตี 3ตรงเป๊ะ กะทิจะแอบงัดกรงออกมาเดินเพ่นพ่านไปทั่วบ้าน เจ้าของที่นึกว่ามันจะแอบไปขโมยของกินถึงกับต้องช็อกเมื่อเห็นภาพในจอขาวดำ เพราะกะทิไม่ได้พุ่งไปที่ห้องครัว แต่กลับเดินไปหยุดอยู่ที่หน้าประตูห้องนอน แล้วยืนสองขาตัวตรง ประจันหน้ากับมุมมืด ที่มีเงาดำทะมึนกำลังคืบคลานเข้าไปหาเจ้าของที่กำลังหลับใหล กระต่ายตัวน้อยที่เคยขี้กลัว กลับเปลี่ยนไปเป็นคนละตัว มันจ้องเขม็งยังความว่างเปล่า ก่อนจะกระทืบเท้าลงพื้นเสียงดังสนั่น จนแรงสั่นสะเทือนนั้นทำให้เงาดำปริศนาค่อยๆ สลายหายไปในอากาศ ทันทีที่ทุกอย่างสงบลง กะทิก็รีบกระโดดกลับเข้ากรง แล้วทำตัวบ้องแบ๋วรอรับแครอทในตอนเช้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใครจะไปคิดว่าสัตว์เลี้ยงที่ดูอ่อนแอและแสนซื่อในสายตาเรา แท้จริงแล้วคือผู้พิทักษ์ที่มีสัมผัสพิเศษ คอยขับไล่สิ่งลี้ลับ และปกป้องชีวิตคุณจากอันตรายที่คุณมองไม่เห็นในทุกๆ คืนมาโดยตลอด